ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ อยู่กับช่องแจ่มจันซิ่งนะครับ ก็ วันนี้จะพาไปชมรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวข้าว KUBOTA นะครับ ติดนะครับ ติดทั้งสองคันเลยครับ แล้วก็ ทีนี้เขาเอารถใหญ่ไปดึงนะครับ เอารถเกี่ยวใหญ่ไปดึงเนาะ แต่ว่า เขาเอารถเกี่ยวใหญ่ไปดึงนะครับ แต่ว่ามันไม่มีทางเข้านะครับ ก็เลย ให้ผมเอารถไถนะครับ ไปชนทางเข้าให้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูรถเกี่ยวติดนะครับ ก็ติดทั้งสองคันเลยนะครับ เป็นKUBOTA 70นะครับ 70 เดี๋ยวไปถึง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปถึง ที่ติดที่รถติดก่อนเนาะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็ไปดูกันเลยเนาะ รถเกี่ยวข้าวติดครับนี่ หนู สองคัน เห็นไหมหนูสองคันครับ อันนี้รถเกี่ยวใหญ่นะครับรอดึง
เก็นถ่ายรูปให้กูเลย
การไปถ่ายรูปมา
เอาแบบหมดเอาแบบหมดบุคคลเลย
ให้ ประกันไปถ่าย
ทายมางาม ทายมางาม เข้ม
ดินมันนี่อยู่นะพี่เนาะ อันนี้รถใหญ่นะครับเราดึงนะครับ ขึ้นไหมเนี่ยพี่ ขึ้นไหม ฮะ ขึ้นเนาะ
ถึงนี้เราฝั่งนี้มันแข็งอะ
เนาะ เอาตัวไหนขึ้นก่อนตัวนี้ใช่ไหม ขึ้นได้แล้วก็หนีเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> พี่เกี่ยวต่อไหม
นี่เกี่ยวเปิดทาง
ฮะ
เกี่ยวเปิดทาง
เกี่ยวไปทาง
ดีแล้วไม่ใช่ว่าเสียใจเขา
เนี่ยตรงขนาดน่ะมันเป็นดินมีแต่ดินสมองเลยนะ
สอบนึง
เอามือออก
ฮะเบิดสอบนึง
รอปะ
เฮ้ยกูทายบ่เกณฑ์
ชนรถไถผมนะ เกี่ยวเปิดทางครับเกี่ยวเปิดทาง มึงอย่าลงไปทางล่างเด้อ มึงลงไปทางล่างเด้อ
โอ้ยบาป
ฮะ
บาปนี่บาป
เฮ็ดบาปอีหยังบ้าว เอา ไปอยากตีไทยกันบ่ <laughs> วันนี้มาดูรถเกี่ยวข้าวติดนะครับนี่รถใหญ่ดึงนะครับรถใหญ่ดึง ก็อันนั้นติดคันหนึ่งอยู่นู่นครับคันหนึ่งก็ติดนะครับคันนี้ก็ติดเนาะ แต่คันนู้นน่าจะเอา รถเล็กดึงนะครับ อันนี้เอารถใหญ่ดึงครับเพราะว่าดินข้างบนนี้มันแข็งเนาะ โหดหน่อย อะไร ทำไมอ่ะ <laughs> ก็จะดึงแล้วนะครับ อ้าว ไปยังอ่ะ ต่อโซ่ ต่อโซ่ครับต่อโซ่ มือ ถ้าน้ำมันกี่ลิตรนี่100ไหม120 105ใช่ไหม ปากเกลียวเท่าไหร่นี่วะยาวเท่าไหร่ ฮะ3 เมตรไหม
สอง
2 เมตร
สามนี่อะไรนะ
พูดไปทั่วอีกอะ
290
2 เมตร 9 2 เมตร 9 <laughs> แล้วเขาทำอะไรต่อโซ่เหรอ
เอานี่มาเดินทางมาเดินทางหลัง
ฮะ
มาเดินทางหลังว่าง
ค่อยๆถ่ายด้วย
อย่าหาเบาหน้าวะ โอ้ เอาแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว เลื่อนแล้วครับเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว พอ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  เอาเลยมาแล้ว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  โอ้ยโอ้ย มาแล้ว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 โอ้โห โอ้ โหโอ้ โอ้ย มันขึ้นไหมเนี่ย ว้า โหด อย่าตะกุยแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะติดนะอย่าตะกุยแรงนะ ไม่ฟรีนะไม่ฟรี ไม่ฟรีนะไม่ฟรีนะ อย่าฟรีนะ เดี๋ยวไม่โคต้องเดี๋ยวไม่โคเข้านะ ระวังนะเดี๋ยวไม่โคเข้า อันตรายนะครับอันตรายดินอย่างนี้นะโอ้โห มันขึ้นไม่ได้มันโหดติดโหดมาก ไม่ยัง ฮะ อุ้ย โอ้ แล้วเมื่อไหร่จะไปเข้ากลับบ้าน
อ๋อฝากช่องฮัลโหลฟ้าด้วย
นี่ครับรถติดเนาะ
เฮ้ยด้วยเกี่ยวนะ
นี่ สองคันครับติดสองคัน
ถ้าไม่ถ่ายแนวตั้งเวลาดูมันเห็นนิดเดียวอ่ะ
ไม่อันนี้ลง YouTube
อ๋อ
หามือเคย
เจ๊ไอ้
เออแทงหู
ไหน
อันนี้มันแทงหู
ไหนโทรศัพท์
โทรศัพท์ที่บ้าน
โอ้
เรียนออนไลน์เปิดกล้องไป
เขาอ่ะ
โอ้เป็นหลังเจี๊ยบแล้วเราสมนะ เป็นหลังลิงมาตั้งมากระกายลิงเลยเดี๋ยวหนู อันตรายนะรถทมเจี๊ยบแมคโครหลักโจรหมดสิ นู่นอีกคันหนึ่ง
ไม่ไหนเลย
ยังเลยจากทมไม่ติดอยู่นะ
ฮะ พวกนี้ตีแตรถอยมึงเจ๊
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาดูรถติด
นูแตรเตียงถอย
รถติดรถติด
ฝากช่อง
เออ
ช่องไหน
ไม่ลองด้วยลอง
รถติดวันนี้เราดูรถติด
ฝากช่องฮัลโหลฟ้าไว้ด้วยนะครับภาษาอังกฤษ
ใครจะเขียนถูกอ่ะ ฮะ
แท็กไงก็แท็กไง
ใครไม่เขียนไม่ถูก
เอาพี่แจมก็ติดตามหนูอยู่ด้วยเหรอ
เหรอ
ใช่ก็เห็นผมไง
เฮ้ยกี่โมงแล้วนี่
ใช่เหรอ
กี่โมงยัง
ดีแล้ว พอแล้วพี่มา
เปิดแม่หน่อยเปิดแม่หน่อย
โอ้หนักไปเอา
เร็วเปิดแม่หน่อยเปิดแม่หน่อย
เออ
เปิดแม่หน่อยอุ้ย
ให้เขามองเห็นไหม
ไปขุดเร็ว
ไหว
ไปขุดละ
ฮะ
ไปขุด
ไม่เอามันจะเปื้อน
นาคนสวยนะครับนาคนสวย
สวยที่สุดในโคกบ้าน
ไปขุดมาเร็ว
ไม่ไหว ตัวแบกอันนี้แบกไม่ไหว
ต้องแบกกลับบ้านนะตรงนี้นะ
โอ้
ทรมานมากสองคัน นะครับ
พี่แกมถ่ายแล้วส่งให้ด้วย
ยกที่สอง เราส่งให้อันนี้ยกสองครับ โอ้ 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 ขึ้นขึ้น ขึ้น โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้เจ็บนุพลือติด เจ็บนุพลือนี่ แล้วไม่มันเลิงติเวียกายพลือเลย
เดี๋ยวต้องมาถึงได้เสร็จ
เวียกายพลือเลยเตอ
แค่วันนี้เล็ก ก็คือ
หันได้แล้วครับหันหน้าได้แล้ว
ไอ้นั่งก็
ขุดต่อนะครับขุดต่อ
โอ้
ก็ชอบอะไรแบบถ่ายสดๆอย่างนี้แหละ
ถ้าใส่แมสได้ยังเปิดแมสไหม
ฮะ
ถ้าใส่แมสขายได้
ก็ต้องเปิดแมสสิ
ไม่ได้
ฮะ
หน้ามันไม่ขาว
เหรอ
อะไร หนูนั่งอย่างอ่ะ
อ่ะ
ต้องเขาเพียบด้วย
ต่อ ยกสาม ขึ้นไม่ขึ้น ต้องขึ้นแล้วรอบนี้
โอ้ทำไมเขาจบไว้ตรงนั้น
ยกสามนะครับตอนนี้ สามรอบ โอ้
ขาดเหรอคะ
โซ่ขาด <laughs> โซ่ขาด
เกงขาด
อะไร
เกงขาด
ไหนรีวิวเกงขาดหน่อย
โอ้ยอย่าหาทำ
โอ้ โอ้ไปแล้ว โอ้รถใหญ่จะติด
ทำไมเทเลยครับ
โอ้ยากเนาะ โอ้รถใหญ่เกือบติดอะ ตุดลอย
ไม่ที่ไม่ เดินทางออกนา เดี๋ยวครับที่บ้านเลย
คันหนึ่งก็ยากแล้วรีวิวกางเกงขาด คนนี้ชื่ออะไรนะ
ฟ้า
ฟ้าเอาฟ้าคนนี้ชื่อฝนนะครับฝน สวยทั้งคู่ รีวิวกางเกงขาด
ร่วมสมทบทุนได้ที่บัญชี
ไอ้ยะไอ้ยะ ยกที่สี่ครับยกที่สี่ ไปแล้ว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 ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  ไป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 แล้วคันหนึ่ง ไปแล้วคันหนึ่ง โอ้ ไปแล้วครับคันหนึ่ง โอ้อย่างโหดอ่ะ อย่างโหดครับอย่างโหด จ่าติดมวยดู
คันนู้นล่ะอยู่ต้องไกลทำไง
ขึ้นแล้ว โอ้โห วาเวะเลยครับ อันนี้เป็นเนาะง่ายก็ขึ้น
ก็ได้
ผู้สาวนะครับโสดทั้งคู่ ใช่ไหมโกหกโกหก
โกหกหนึ่ง
โกหก โกหกโกหกคนหนึ่ง
ทุกคนที่
นี่ก็จะเอาKUBOTAดึงนะครับดึงKUBOTA
คุยกับใคร
นู่น ดึงอยู่นู่นนะครับ อันนี้KUBOTAดึงอยู่นี่ น่าจะคันใหญ่ดึงเลยเนาะจบไป
ลองก่อนลองกันก็ได้
ลองเพื่ออะไรเนาะ มันพอกระเทิน
ข้างนู้นมันน่าจะขึ้นง่ายอยู่แล้ว มันไม่ชนขนาด
เรามายากตรงนี้เลยอีกคอยดูเลยเขาไปนู่นเลย ไปแล้วครับไปแล้ว แน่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  ขึ้นแล้ววันนี้จะได้ขึ้น
ขึ้นเลยเด้อสาธุเขามุนก็สร้างต่อให้แต่รถขึ้น
ขึ้นนะเนาะ
โอ้ยก็จะมาขึ้นง่ายแต่มันจะจม
ง่ายได้จมอ่ะโอ้
จมดอกดึงมาดึง
ดึงทีละดึงทีละดึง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 
แต่ว่านี่ที่มันลงไง ก็รู้แล้วว่าตรงเนี้ยเพราะว่าเกี่ยวข้าวเรารู้
ไปแล้วครับไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ไปอีกดึงไปอีกดิ
ไปเทียบเรตีนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
ยังมาเทียบเรด้วยหนอไม่เทียบเนื้อสาธุ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  พอพอ ออกไปนี่ได้บ่นี่ได้แล้วนะ เขาจะออกไปนี่เลยบ่นี่หรือจังไหน
ว่านะ ยายมกเราไปเทียบเรก็โซวินปิงของ
โอ้
โอ้พวกพี่ออฟมาแล้ว
เป็นอะไรกับเมียเมื่อกี้นะ
พูดกับไอ้นั่นคนข้างบ้านมันพูดกับไอ้ออฟน่ะมันเสียงดังงั้นแหละอ้วนอ้วนนั่นน่ะ
นะ <laughs>
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะมันเป็นแบบนี้รับไหมเนี่ยพี่หลอกไหมโทรมาไหมเนี่ยมึงรับดิ
รับได้
ไม่รู้ว่าเผื่อเขาโทรมาเขาว่าดังให้ตายทำไงเป็นเนี้ย
โหล
บอกเกิด
ไม่น่าโทร
คุณได้รับ
ครับสวัสดีครับ
โชค
โอ้ยอันนั้นหรือเปล่าเฮ้ย
<laughs> ไอ้รถเกี่ยว
เฮ้ยเขาว่าไง
โอ้ไม่ทำหรอกครับทำงานออนไลน์เห็นไหมไม่เห็นหรอก โอ้ไม่ทำหรอกครับ ครับ
นึกว่าถูกมาก
ถามเขาดู รับเกี่ยวเข่าไหมวะ
เขาทำงานออนไลน์เขาว่าเขา
เกี่ยวข้าวให้หน่อย
ทำงานออนไลน์เขาบอกทำงานออนไลน์
ผมรับจ้างเกี่ยวข้าวครับมีข้าวให้เกี่ยวไหมวะ
<laughs> จะเดินกลับใช่ไหมเนี่ยรถ
ไม่รู้ว่าจะเดินเลยเอาขึ้นตรงนี้เลย
ขึ้นแล้วครับขึ้นทางศอกแล้ว
กลัวน่ะเอาข้าวออกก่อน กลัวไปจมตรงกลาง
เกี่ยวมือจ้าเกี่ยวมือจ้า
หนูไปโรงเรียนหนูไปโรงเรียน
ก็ไม่ไปโรงเรียนหรอกจ้าเกี่ยวมือ
ไปพรุ่งนี้
เนี่ยไม่ใช่ละ
จริง
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะโกหก
เอาไปดูเลยโรงเรียนลาดกาญจนาภิเษกไปดูเลย
โกหก
เอาจริง
เปิดวันพุธ
พอมีงานแล้วก็หนี
ไม่โกหกดูตารางเรียน
พอไม่มีงานอยากอยู่บ้านโธ่อย่างงี้ก็ไม่ได้นะจ๊ะ ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วสองคันแล้ว เละครับเละ
ฉันไปจมที่ตรงกลางอะนะเอาเข่าออกก่อนแล้วดึงขึ้นนี่แหละ
ลูกพี่เอาข้าวออกก่อนไหม เอาข้าวออกก่อนไหม
ถ้าเอาข้าวออกมันอาจจะขึ้นไปได้นะ
ข้าวกับมันไม่ใช่เต็มอุ้มมันอ่ะ
แต่แล้วมือ
เต็มอุ้มแล้ว
เอาข้าวออกก่อนดีกว่ามั้ง เราจะเอารถเปล่าไปเนาะก็ยังดีกว่าเราเอาข้าวจมไปอ่ะ
โอ้ยจม
เนี่ยเสีย
จม
นKUBOTA
จม จมจม จมโอ้โลโอ้ โอ้โอ้
เอาไปได้ก็โชคดีแล้วกลัวว่าอุ้ย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
สาธุ
สายโหด
ขอให้ไปได้เด้ออย่าจมเด้อให้พ้นนานี้ได้นะ
ไปได้ ไปได้ไปได้
ถ้าพ้นนานี้ได้
ไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ไปไปได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปได้
ถ้าพ้นนานี้
ได้
วิ่งอย่าฟังไปอย่าฟังไป
ได้ ได้ ได้ไปแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย เรียบร้อยย่าไปได้
มา หลายๆคนคุณลูก
ไปได้
ให้ได้เด้อลาเด้อ
เออ
ไปได้
กิน
ไปได้ ไปได้
เอ๊ะ เรียกรถเกี่ยวไว้ก่อนเอาข้าวไปไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเรียกลูกพี่ก่อน
ไปแล้ว
เอาข้าวไปด่า
เอาเกี่ยวออกไปก่อน
ลูกพี่ขอรองเท้าด้วย
ไปพี่
ขอรองเท้าด้วย
เกี่ยวต่อ นี่เป็นรถของเราก็กลับบ้านนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ